สวัสดีค่ะ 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 ใครสนใจสั่งได้นะคะ อันนี้คือรวมค่ะ อันนี้คือรวม รวมนะคะ อันนี้คือรวม อันนี้คือปลาจ่อมรวมนะคะ ที่มีกุ้งกับปลาซิวค่ะ ข้าวคั่วคั่วเองนะคะ แล้วก็ใส่เองเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งล้วนนะคะ กุ้งล้วนค่ะตัวนี้ หอมมาก ลูกค้ามาเมื่อกี้ยังบอกว่าหอมเลย นี่ค่ะ แล้วค่ะ เอามาวันเอาแบบว่าวิ่งไปเอาสองวันทีสองวันทีหมดค่ะ อันนี้คือสองกระปุกเลยนะคะ แยกกันค่ะ โอเคค่ะ ใครสนใจ add ไลน์หาจีได้นะคะ หรือสนใจทักไลน์หรือสั่งใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจีเข้าไปอ่านนะคะ หรือใครอะไรยังไงก็มีอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแพ็คส่งลูกค้าก่อนค่ะ อีกเจ็ดโลเนาะ เดี๋ยวขอแพ็คก่อนค่ะ